เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกม Mini World Block Art กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ผมจะพาไปเล่นในส่วนของ Mini Gallery เหมือนเดิมนะครับ ก็ มี map ใหม่มานำเสนอนะครับผมซึ่ง map นี้นะครับสร้างโดยคนไทยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็กดเข้ามาที่ Mini Gallery เช่นเดิมนะครับ กดติ๊กเข้ามานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ABA Academia นะครับ ซึ่ง เราสามารถพิมพ์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็กดเข้ามาที่ค้นหาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเลยนะครับ ABA Academia นะครับ หรือว่า ABA Academia อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมกดเลยนะครับ ค้นหาปุ๊บนะฮะ นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งดูดิ คนโหลดไปเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็นหมื่นแล้วนะฮะ แล้วก็เวลาที่เราจะทำการเล่นนะครับ ก็ต้องดาวน์โหลดก่อนเหมือนเดิมครับ ก็กดติ๊กเลยนะฮะ นี่ครับเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้าเหมือนเดิมครับ ซึ่ง map ก็จะมาอยู่ในนี้เหมือนเดิมครับผมกดเข้ามาตรงนี้เลยฮะ นี่ไง เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเปิดห้องออนไลน์เพื่อที่จะให้คนเข้ามาเล่นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น map การต่อสู้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบแบบแนวแบบสายอนิเมะนะครับ อันนี้ตอบโจทย์นะ เพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่จะเป็นจากทางฝั่งอนิเมะหมดเลยนะครับเดี๋ยวกดเข้ามาตรงนี้ครับ เล่นเดี่ยวก่อนนะครับ ไปดูบรรยากาศก่อนเลยนะฮะ มาเลยครับผม ก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็ในส่วนของ map นี้นะครับ จะมีการขายตัวละครด้วยนะครับ แต่ว่าเล่นได้ครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยเสียไอ้เจ้าตรงนี้ครับ นะครับ ใครมีก็ลองซื้อดูนะ เป็นตัวละครกาบินะครับผมทีนี้ก็เขาก็จะมีการแบบบอกนะครับว่าเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะมีการสอนเล่นเบื้องต้นนะครับ นี่ฮะ ให้นายเดินเข้าไปในวงกลมสีขาวนะครับนี่ฮะ พอเดินเข้าไปในวงกลมสีขาวเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะออกไปในแมปนะครับ แล้วก็ทำการต่อสู้ห้ามหันกันนั่นเอง ส่วนการฝึกนะครับ เราก็สามารถมาฝึกกับตัวนี้ได้นะครับ ผมมันจะมีให้แบบเข้าไปในสนามฝึกซ้อมนะครับ มาดูกันดิ นี่ครับ เรียบร้อยมาแล้วนะครับ ตรงนี้เข้าได้ไหม อันนี้เข้าไม่ได้นะฮะ นี่ฮะ เห็นไหม ตัวละครเต็มเลยนะครับผมใครชอบตัวละครไหนก็ลองแบบ เข้าไปเล่นดูนะครับ เห็นไหมฮะ มีหลายตัวละครมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัวไหนก่อนดี ตัวนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับผมมาเลยครับ นี่ ชึบ นี่มาใช้พลังขึ้นเต่ากันหน่อยไหมนะครับ นี่ฮะ พอเข้ามาตรงที่เป็นวงกลมสีขาวเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะพาเราออกมาแบบนี้ฮะ เป็นแบบลานประลองการต่อสู้นะครับ ซึ่งก็นี่ฮะ กดใช้ได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ เป็นท่านะครับ ใช้หมัดปกติทั่วไปนะครับ cooldown จะน้อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill นี่ครับลองหน่อยดิ ปึ๊บ นี่ครับ skill ของเขานี่ cooldown ก็จะเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเป็น skill แบบนี้นะครับ ต่อมา อันนี้จะเป็นในส่วนของการปล่อยพลังขึ้นเต่าไหนดูดิ พลังขึ้นเต่า ปุ้ม นี่ครับ เป็นไง นะครับ แล้วก็อันนี้นี่ครับเหาะเข้าไปหาประมาณนั้นนะครับผมซึ่งเวลาที่เราเข้ามาอยู่ในแมปนี้แล้วเนี่ยนะครับเราออกไปไม่ได้แล้วนะนี่ฮะเราก็จะดูได้แค่แบบนี้ครับเนี่ยเป็นเหมือนกระจกใสอะนะครับเราจะเห็นคนอื่นๆถ้าเกิดเขาออนไลน์เข้ามานะครับแล้วเขาเลือกตัวละครอยู่เราก็จะสามารถมองเห็นเขาได้ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมลองตัวละครตัวอื่นดูก่อนฮะมาตัวละครต่อไปที่ผมจะลองนะครับเดี๋ยวผมมา ตัวทันจิโร่ดีกว่านี่มาเลยชึบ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 นี่ครับทันจิโร่จัดไป ชึบนี่ครับมาแล้ว ไหนดูดิโอ้นี่ครับเป็นการแบบ นี่ใช้ดาบอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ปล่อยพลังครับฟึบนี่ฮะผมไม่รู้ชื่อท่าเขานะครับว่า ชื่อท่าเขาท่าอะไรบ้างนะครับผมฟึบนี่ครับโอ้ยเท่เท่เท่ ว่ะเท่ดีนะฮะแล้วก็อันนี้ล่ะชึบ โอ้หมุนตัวนะครับมีแยกร่างด้วยนะฮะนี่เป็นไง โคตรเท่เลยนะครับผม ใครที่สนใจเนี่ยมาลองได้นะครับว่าเราอยากเล่นตัวละครไหนจะเอาตัวไหนออกมาสู้นะครับซึ่ง พวก skill อะไรต่างๆมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละตัวนะ นะครับอันนี้อ่ะโอเคก็มาลองให้ดูพอหอมปากหอมคอประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิด map แบบออนไลน์แล้วนะครับให้คนอื่นเขาออนไลน์เข้ามาเล่นกับเรานะครับก็มาสู้กันแบบห้ามหันกันไปนะครับผมมาจัดไปครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนออนไลน์เลยฮะโอเคเรากลับมาหน้านี้กันนะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะไปเล่นในส่วนของโหมดออนไลน์เนาะก็กดเหมือนเดิมครับผมแล้วก็มาเลือกที่ออนไลน์ทันทีนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยผมก็จะเลือก6คนเหมือนเดิมนะครับหรือว่าจะเอาเยอะกว่านั้นก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเล่นแบบ private กับเพื่อนก็ใส่รหัสเอาแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นสาธารณะนะครับแล้วก็รอให้คนเข้ามานั่นเองนะจ๊ะมากดเริ่มเกมครับผมกดยืนยันเหมือนเดิมครับสำรองไฟล์นะจ๊ะคือเกมมันมี map ค่อนข้างเยอะนะครับ map ต่างๆหลายๆคนสร้างเข้ามาอะไรเงี้ยนะฮะ มีให้เล่นแบบค่อนข้างที่จะแบบไม่มีวันเบื่อเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเคเปิดออนไลน์แล้วนะครับมาทีนี้ก็รอคนเข้ามานะครับมันจะมีรายชื่อเข้ามาเวลาที่คนจะเข้ามาเนาะนะครับเดี๋ยวกดเริ่มเกมรอเลยแล้วกันนะครับผมมาจัดไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอาตัวละครตัวเดิมแล้วกันนะครับ ตัวนี้แหละนะครับผมรอให้คนเข้ามาเล่นกับเรานะฮะจัดไปปึ๊บนี่เราจะออกมารอตรงสมรภูมิตรงนี้เลย โอเคมีคนเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับผมนี่เราเดินมาดูได้นะครับว่าใครเข้ามาบ้างแล้วนะครับนี่ไง เห็นไหมเนี่ยฮะมันจะมีชื่ออยู่นะครับแล้วก็จะแบบมีแบบเขากำลังแบบนี่ฮะกำลังเลือกตัวละครอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรารอให้เขาเลือกก่อนนะฮะหวังว่าคงยังไม่ออกนะ นี่ ชึบมาหาเราดิเพื่อนดูเหมือนว่าเขาเลือกเรียบร้อยนะครับนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มาครับปล่อยพลังนี่มันคืออะไรไม่รู้ครับ เฮ้ยแต่ cooldown ไม่นานมากนะ นี่แน่มาเด้มาดิผมยังไม่เสียเลือดสักอันเลยนะฮะ มาครับ skill นี้ เฮ้ยอ่ะโอ้ไม่โดน ฮึบฮึบ skill นี้นี่นี่ ปัดไม่โดนเขาอีกแล้วอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ชึบเอ้ย <laughs> ทำไมมันต้องกระโดดอ่ะ นี่แน่นี่แน่ มามา มาครับมาครับมาครับโอ้โอ้โอ้ ตายแน่นอนเพื่อนตายแน่นอน เหมือนเขาจะแบบไม่รู้หรือเปล่าว่าใช้ skill อะไรได้บ้างนะครับ วิ่งหนีเหรอนี่แน่โดนเต็มเต็มเฮ้ยโดนเต็มเต็ม มา เหมือนเขาจะฮิวตัวเองได้หรือเปล่าอ๋อเลือดขึ้นบวก1ทีละนิดนะหนีไร อุ้ยแล้วผมหมุนไปโดนอะไรตรงนี้วะเนี่ยมาเอาใหม่ครับเฮ้ยเขาวิ่งลงมาหาเราข้างล่างนี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวเขาก็ถ้าเกิดว่าตายนะครับก็สามารถเลือกตัวละครอื่นได้นะครับผมสามารถเปลี่ยนได้เลยนะแต่ว่าต้องรอตายก่อนนะครับ จากที่ผมลองเล่นมานะนี่แน่นี่ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ฮึบเฮ้ยไม่โดนโดนแน่นี่แน่ เป็นไงไหนอยู่ไหนโอ้ยยังไม่ตายครับอีกนิดเดียวมานี่แน่ยืนนิ่งยืนนิ่งนี่แน่เรียบร้อยเอาแล้วครับโจมตีอย่างแรงในที่สุดก็ตายนะครับ มีอยู่2คนนะครับตอนนี้ที่เข้ามานะครับเขาก็ไปเกิดที่เดิมนะครับแล้วเขาก็จะต้องทำการแบบว่า เลือกตัวละครใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมรอเขาเลือกก่อนนะฮะเอาละครับเขาเลือกตัวละครเรียบร้อยเขาจะเอาตัวนี้มาสู้กับผมนี่แน่โดนโดนโดนไปดี1ดอก1ดอกมาเหลือเวลาอยู่ประมาณ5นาทีนะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าหมดเวลาจากตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะทำไงต่อนะครับ นี่แน่โดนไปดีโดนไปดีอยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนเรามาอ๋ออยู่ตรงนี้ นี่แน่นี่แน่โดนแล้ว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 นี่แน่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  โดนตายตายตายนี่แน่ skill นี้ skill นี้ตูมอุ้ยไม่โดนโหอะไรวะเนี่ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่โหถ้าโดนนี่ค่อนข้างแรงนะ skill เนี้ย มาวิ่งหนีเหรอวิ่งหนีไปไหนวิ่งหนีไปไหนนี่แน่นี่แน่ เฮ้ยมัน นี่นี่ มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อน เขาจะแค้นเราไหมแล้วก็เรียบร้อยคิวอีก1ครั้งนี่แน่ คิว2ครั้งต่อเนื่องฮัลโหลฮัลโหล <laughs> โอเคเขาเลือกตัวละครได้แล้วซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวละครที่เขาเลือกเนี่ยชื่ออะไรนะอุ้ย skill แปลกมาก มานี่นี่ใช้ skill นี้โอ้โหไม่โดนอึ๊บนี่แน่อุ้ยมาครับ skill นี้โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ย มาครับผมจะเอาให้มันตายตายไปเลยตายไปเลยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ มันใกล้ตายแล้วนี่เลือดเรายังเหลือเต็มอยู่เลย skill ธรรมดาก็ได้ ดีเด้เรียบร้อยเป็นไงโจมตี ชนะ3ครั้งติดนะครับนี่ฮะเปิดไมค์เขาบอกให้เราเปิดไมค์เปิดไมค์ทำไมอ่ะชึบชึบเปิดไมค์ตรงไหนอ่ะเราลองเปิดดูหน่อยดิตรงนี้ ฮึบฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
เปลี่ยน ไม่ได้
ฮัลโหลได้ยินเปล่าฮัลโหลฮัลโหล
เกี่ยว อันนี้เรา
อืออืออือ เขาไม่ได้ยินผมครับผม
มานี่
<laughs> เอาละครับตอนนี้เขากำลังแบบต่อสู้กับผมอยู่แล้วก็เหมือนแบบเด็กน่าจะอายุไม่เท่าไหร่อีกมั้งนะฮะ
มาดิครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมพิมพ์คุยก่อน ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า <laughs> ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ยินผมนะฮะไม่เป็นไร เรามาสู้กันต่อ เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์เขาอย่างนี้เลยฮะเอาละครับใกล้จะหมดเวลาถ้าหมดเวลาน่าจะแบบเริ่มต้นใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ฮึบนี่แน่มาเพื่อน นี่ เรียบร้อยครับก็สิ้นสุดนะฮะอ๋อหมดเวลาก็คือชนะไปเลยอะไรประมาณนั้นเอาเป็นว่าผมลองเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะใครที่แบบว่าอยากจะเล่นนะครับก็ไปโหลดมาเลยนะครับแบบนี้ตามที่ผมแนะนำไปนะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าเล่นเกม Mini World แต่ว่ายังไม่ได้ติดตามในส่วนของ Facebook หรือว่าYouTube ของทางเกม Mini World เนี่ยก็ไปกดติดตามกันนะครับซึ่งลิงก์ผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างส่วนใครที่จะมาแข่งขันกับผมก็เหมือนเดิมครับมาเลยครับด้านล่างเหมือนเดิมครับโหลดมาแล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับเนี่ยผมกดเข้ามาแล้วก็กดเริ่มเกมได้เลยนะมันมีคนเข้ามาเล่นกับผมแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขอตัวไปสู้อีกสักหน่อยละกันนะฮะก็ใครที่สนใจก็ไปโหลดมานะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะจ๊ะไปแล้วจ้ะสวัสดีทุกคนครับ